สวัสดีค่ะ SAENGDUEN Channel ค่ะ วันนี้นะคะ แสงเดือนก็จะพาทุกท่านมาทำบอนไซดอกแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำมานาน เรามาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นต้นดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ แสงเดือนก็จะเลือกเอากิ่งก้านที่สมบูรณ์แล้วก็ค่อนข้างยาวนะคะ เพื่อที่เวลาเราไปทำบอนไซนะคะ จะได้ทำง่ายนะคะ เมื่อเราเลือกกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้ได้เสร็จแล้วนะคะ เราก็มารูดใบออกให้หมดนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็แบ่งเป็นสี่ช่อนะคะ ซึ่งสองช่อแรกเนี่ยค่ะ ก็จะมีช่อละแปดต้นนะคะ สำหรับสองช่อหลังนะคะ ก็แบ่งเป็นช่อละสิบสองต้นด้วยกันนะคะ เมื่อเราแบ่งเป็นช่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาถักเลยนะคะ ซึ่งเวลาเราถักนะคะ ระวังอย่าให้ต้นหัก เพราะว่าถ้าหักแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเสียเวลาเอาต้นหักออกแล้วก็เอาต้นใหม่เข้าไปแทนแล้วก็เริ่มต้นถักใหม่นะคะ ซึ่งการทำบอนไซดอกแพรเซี่ยงไฮ้นี้นะคะ ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับต้นดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ สามารถทำประดับได้หรือว่าทำขายก็ได้ราคานะคะ ซึ่งดอกแพรเซี่ยงไฮ้นี้นะคะ แถวบ้านแสงเดือนนะคะ ก็จะเรียกว่าดอกคุณนายตื่นสายนะคะ แล้วแถวบ้านของท่านผู้ชมล่ะคะ เรียกดอกไม้ชนิดนี้ว่าอย่างไร ท่านสามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ แสงเดือนจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ทีนี้นะคะ แสงเดือนก็ถักทุกช่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำทั้งสี่ช่อนี้ค่ะ มามัดกับโครงเหล็กที่เตรียมไว้นะคะ โดยการใช้ลวดเส้นเล็กนะคะ ในการมัดนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง SAENGDUEN Channel นะคะ ทีนี้นะคะก็มัดบอนไซดอกแพรเซี่ยงไฮ้กับโครงเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมปลูกกันเลยค่ะ ซึ่งดินนะคะที่ใช้ปลูกนะคะ ก็เป็นดินร่วนปนทรายที่ผสมแกลบแล้วก็ปุ๋ยคอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าหากว่าท่านใดนะคะ มีดินถุงนะคะที่ซื้อตามร้านขายต้นไม้นะคะ ดินตัวนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งดอกแพรเซี่ยงไฮ้นี้นะคะ จะเป็นพืชที่ชอบดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ สำหรับการปลูกนะคะก็ใช้โครงเหล็กนะคะเสียบลงตรงกลางกระถางเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ดินกลบ แล้วก็ใช้ก้อนหินนะคะในการพยุงต้น เพราะว่าช่วงปลูกใหม่ๆนะคะ ต้นดอกแพรเซี่ยงไฮ้จะยังไม่มีราก เราต้องใช้ก้อนหินนะคะในการพยุงต้นกันต้นล้มต้นเอียงนะคะสำหรับการรดน้ำนะคะ ก็รดน้ำวันละสองครั้งเช้าเย็นนะคะ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปวางไว้ในที่ร่มรำไรก่อนประมาณ สามถึงสี่ วัน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ค่อยนำไปวางไว้ในที่โล่งแจ้ง เพราะว่าดอกแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยจะเป็นพืชที่ชอบแสงแดด ต้นจะสวยดอกจะเยอะก็ขึ้นอยู่กับเราดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ เมื่อท่านชมคลิปจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง SAENGDUEN Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ